สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้ครูโรสมาแบ่งปันค่ะ หลายคนถามครูว่าครูคะ Facebook Page หนูไม่โต ครูคะ คนไม่รู้จักร้านหนูก็มีเยอะค่ะ ครูคะหนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีค่ะ ดังนั้นเรื่องนี้ ตั้งใจฟังนะคะ ว่าการที่เราจะหาไอเดียว่าเราจะทำธุรกิจออฟไลน์หรือออนไลน์เรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เราจะต้องหนึ่งล่ะ เราจะต้องหยุดที่จะถามตัวเองว่าเราจะทำอะไรเราจะขายอะไรนะคะ ว่าเราอยากจะขายอะไร แต่สิ่งที่เราควรจะถามเนี่ยถามตัวเราเนี่ยว่า อะไรดีนะที่ช่วยแก้ปัญหาณจุดจุดนี้ ครูยกตัวอย่างเช่น ครูโรสเนี่ย เห็นว่าหลายคนเนี่ยหลายท่านสอน NuadThai แล้วก็มาทำงานด้าน NuadThai แต่ปัญหาที่เราพบคือคนส่วนใหญ่เนี่ยในการตั้งราคาทำไมเราถึงไม่กล้าตั้งราคา หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ ยูโร หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเก้า ยูโร หนึ่งชั่วโมง หกสิบเก้า หรือ เจ็ดสิบเก้า ยูโรครูเจอปัญหานี้ค่ะ แล้วครูก็ไปดูฐานแต่ละคนว่าแต่ละที่ไม่ว่ามิวนิกหรือว่าทุกๆเมืองในประเทศเยอรมนีส่วนใหญ่ตั้งราคากัน สามสิบห้า สามสิบเก้า สี่สิบห้า สี่สิบเก้า และตั้งมานานแล้วไม่สามารถปรับราคาได้ ครูก็ไปศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ดูว่ามันจริงหรือเปล่า ครูตั้งราคาครั้งแรกก็ สามสิบเก้า ค่ะ แล้วก็มาคิดไปคิดมาปรับไปปรับมา มันต้องใช้กำลังความกล้าหาญในการที่จะ ไปคุยกับลูกค้าว่าเราปรับราคายังไงนะลูกค้าถึงจะไม่หาย เพราะฉะนั้นนี่คืออันที่สองคือเราต้องคิดลึกขึ้นค่ะ กว้างขึ้นว่าเราเนี่ยช่วยเขาแก้ปัญหาอะไร แก้ได้อย่างไร อย่างเช่นเราอาจจะแก้ได้โดยการหนึ่งละเราออกมาสอนเพิ่มมาสอนการ NuadThai สปาไทยในเชิงธุรกิจมากขึ้น สอนในเรื่องกลยุทธ์กลวิธีว่าเราจะทำการตลาดแบบไหนที่จะทุ่นแรงของเรามากที่สุด แล้วเราก็ไปดูในเทรนด์ในเทรนด์มันอาจจะมีว่า NuadThai มีเทรนด์ตั้งหลากหลายเทรนด์ NuadThai ธรรมดา NuadThai เชลยศักดิ์ NuadThai ราชสำนัก แล้วเทรนด์ไหนล่ะลูกค้าชอบ ตอนที่ครูแข่งชิงแชมป์โลกใหม่ๆเนี่ยจะมีเทรนด์นวดแบบเอ่ออย่างหนึ่งซึ่งเป็นนวดอีกชนิดหนึ่งที่มีอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา อันนั้นเป็นการทำตามเทรนด์แต่ทำตามเทรนด์เนี่ยมันจะได้ไปในช่วงช่วงหนึ่งแต่สิ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนค่ะครูโรสยึดมั่นในการทำงานให้ได้มาตรฐานในเรื่องของการเอาความรู้สึกเอาความสำเร็จเอาความที่ลูกค้ามานวดมาใช้บริการแล้วลูกค้าดีขึ้นดังนั้นเราต้องแยกออกว่าเราทำตามเทรนด์หรือว่าเราทำตาม ความที่ลูกค้าชื่นชมและลูกค้าชื่นชอบเพราะว่าแต่ละประเทศแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดลูกค้าชอบแตกต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าชอบแน่ๆคือนวดแล้วดีนวดแล้วหายนวดแล้วชีวิตดีขึ้น เพราะฉะนั้นครูเลือกส่วนนี้ค่ะ แล้วทำยังไงล่ะถึงจะเข้าถึงผู้คนได้ พอเราไปดูในเทรนด์ใน Google ครูไปสร้างเทรนด์ใหม่ค่ะ หมอนวดไทยสร้างเงินล้าน ไปเปิดดูเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยมีคนดู เจ็ดพัน แปดพัน หมื่นหนึ่ง เป็นแสน แต่ตอนนี้คนดูมากกว่า เจ็ดแสน แล้ว เพราะฉะนั้น NuadThai สร้างเงินล้าน เริ่มขึ้นมาในยุคนี้ใน Google ไป search ดูได้เลยค่ะ นั่นคือครูสร้างเทรนด์ใหม่แล้วครูสร้างเทรนด์ใหม่โดยการที่ไปตามกระแสว่าครูต้องการช่วยสังคมไทยว่าครูเนี่ยเป็นคนที่ใช้สื่อแล้วก็ครูก็ไปช่วยในช่วงที่หยุดโควิดล็อกดาวน์ไปดูว่าอะไรคือความจริงครูไปดูแล้วครูก็ไปเห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยมีฐานคนมีรายได้ต่ำๆเนี่ยเยอะมาก คนมีรายได้สูงๆมีเป็นมีแค่กระจุกเดียวกระจุกหนึ่ง แล้วก็ระบบการดูแลปกครองในประเทศเนี่ยทำให้เกิดการคอร์รัปชันง่ายมากสะดวกมากดังนั้นครูก็เลยได้ไปดูตรงส่วนนี้ว่าครูจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องได้อย่างไร สิ่งที่จะช่วยเหลือเราต้องชี้แจงให้เขาเห็นว่ามันมีปัญหาอะไรณตรงจุดนั้น ปัญหาเหล่านั้นมันเกิดขึ้นและส่งผลกระทบอย่างไร ดังนั้นถ้าใครอยากรู้อยากช่วยในการตามกระแส เราก็สามารถช่วยได้เหมือนครูดูคลิปของ คุณสุทิน คุณสุทินก็เป็นสสพรรคอะไรก็ไม่ทราบ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณสสน้ำพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยนะคะ พรรคเพื่อไทยเพราะครูชอบพูดผิดเยอะเลยค่ะ ดังนั้นครูก็เลยอยากบอกว่าครูชื่นชมผู้หญิงเก่ง ครูชื่นชมผู้หญิงที่ออกมาช่วยสังคมและพัฒนาในจุดนั้นๆ ดังนั้นพี่น้องลองไปดูว่าคุณอยากจะทำตามเทรนด์หรือคุณอยากจะทำตามกระแส หรือคุณอยากจะทำตามความเป็น professional เลือกเอาค่ะ แต่สิ่งที่ครูโรสอยากบอกในประสบการณ์นั่นก็คือการที่เราทำตาม professional ของเราสร้างความเป็น expert ของเรา อันนี้จะทำให้เราอยู่ได้ยั่งยืนและมีความคงทนนะคะ แล้วรู้จักเป็นที่เขาเรียกว่ารู้จักกันไปแบบทั่วโลกเลยคนรู้จักนะคะ อันนี้คือการ confirm จาก Google แล้วทีเนี้ยเราต้องมีเพื่อนที่ทำแบบนี้ค่ะ ครูก็จะบอกว่าครูไปสมัครอยู่ในกลุ่มของทีมของ Deutsche Wellness Verband เป็นกลุ่มที่หมอนวดไทยเนี่ยที่ต้องการช่วยเหลือกัน นั่นก็คือการมีทีมการมีสังคมว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะอยู่ในสังคมที่เราปรับราคาหนึ่งชั่วโมงมากกว่าหกสิบยูโรมากกว่าเจ็ดสิบยูโรเพราะอะไรก็คือ Deutsche Wellness Verband เนี่ยเขามี confirm มาแล้วว่าการนวดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหรือหนึ่งนาทีอย่างน้อยก็หนึ่งยูโรหรือ หนึ่งจุดห้า ยูโรต่อหนึ่งนาที ดังนั้นเราก็สามารถไปพัฒนาตั้งแต่พัฒนาการเรียนรู้พัฒนาการที่เราจะสร้างตัวเองให้มีความเป็น professional ช่วยเหลือลูกค้าได้มากที่สุดแล้วเอาเสียงผลลัพธ์ที่ลูกค้าตอบรับมาเนี่ยเป็นเครื่องชี้และบอกลูกค้าสิ่งนี้แหละค่ะก็เลยทำให้ครูปรับราคาได้และลูกค้าไม่หายดังนั้นครูอยากบอกว่าพอเรามีความรู้อย่างนี้เสร็จแล้วเราลองดูซิว่าครูก็ออกมาอยู่หน้ากล้องออกมาสร้างตัวตนมาบอกผู้คนว่าพี่น้องเอ้ยลองทำดูนะที่เราเคยตั้งราคาหนึ่งชั่วโมงสาม สิบห้า หนึ่งชั่วโมงสามสิบเก้า หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า เราสามารถปรับขึ้นไปได้อีก โดยที่เราเนี่ยสามารถดูในงานของเราดูในเขตละแวกของเราว่ามีอะไรอีกบ้างนะที่ยังเป็นปัญหาของคนในกลุ่มนี้ เพราะว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มขึ้นมา หรือเราจะบอกอะไรคนขึ้นมาเนี่ยถ้าเราทำซ้ำๆเหมือนคนอื่นเขา มันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่ามันยังเหลือปัญหาอะไรอะที่ยังไม่ได้แก้ไข แล้วสิ่งนั้นเนี่ย เราเอามาปรับกับความรู้ความสามารถของเรา เหมือนถ้าพูดถึงว่าการที่เราเป็นหมอนวดไทยเนี่ยก็เปรียบเสมือนถ้าเราซื้อรถบรรทุก ถ้าเราซื้อรถบรรทุกเนี่ยรถบรรทุกรถคันใหญ่เนี่ยถ้าเราซื้อรถบรรทุกในด้านของรถบรรทุกเป็นขนาดใหญ่จุสิ่งของได้เยอะ แต่ทีเนี้ยถ้ารถบรรทุกเราบรรทุกเราก็จะบอกว่าในเรื่องของเขาเรียกว่าในเรื่องของประโยชน์การใช้งานเนี่ยจะมีมากคือสามารถบรรทุกคนได้ขนของไปขายได้ แล้วทำให้เรามีความภาคภูมิใจมีความสุขเหมือนเหมือนเหมือนน้องสาวครูเนี่ยซื้อรถคันใหญ่ซื้อรถคันใหญ่อะไรล่ะ คือไปไหนก็ไปได้ทั้งครอบครัว รถคันใหญ่บรรจุได้เยอะ แต่สิ่งที่มันมากกว่านั้น คือการไปไหนเนี่ยเขาสามารถขนทีม แล้วก็คนที่ทำงานในองค์กรเพื่อสุขภาพเข้าไปได้หลายคน ประหยัดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญเขามีความสุขในการได้ดูแล take care ครอบครัวและก็ญาติพี่น้อง เวลาครูกลับบ้านครูได้นั่งรถคันใหญ่ แล้วก็มีพี่มีแม่มีพ่อนั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้ครูก็มีความสุข อันนี้เขาเรียกว่าเราสามารถโยงสิ่งเหล่านั้นให้กับเกิดประโยชน์ให้กับงานนั้นๆ นี่คือตัวอย่างแค่รถบรรทุก แล้วเรื่องการ NuadThai เช่นกัน ถ้าเราพูดแค่ว่าเราขายอาชีพ NuadThai สอน NuadThai หรือนวดแค่ NuadThai อย่างเดียว มันเป็นแค่ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ แต่สิ่งนั้นน่ะมันจะมีประโยชน์มาก ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงว่า โอ้สอน NuadThai เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ NuadThai นะ สอนให้คุณดูแลสุขภาพ เช็คร่างกาย ตรวจร่างกาย ทำให้คุณมีความรู้ แล้วคุณสามารถบอกต่อคนในครอบครัวว่าอย่าปล่อยให้สิ่งนี้เป็นนาน เวลาที่คุณนั่งทำงานออฟฟิศที่บ้าน หรือว่าโฮมออฟฟิศคุณสามารถนั่งหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ลุกไปบริหารร่างกาย หรือว่าคุณสามารถทำอย่างอื่นได้อีก เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายจะทำให้เรามีอาการบาดเจ็บ การที่เรายืดหยุ่นบ่อยๆ เอ่อ เขาเรียกว่าดีเนิร์ดหมายถึงยืดเหยียดอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการปรับ เขาเรียกว่าปรับ balance ดังนั้นคนที่มีการ movement บ่อยๆ ปรับ balance ร่างกายของเขาจะ flexible สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเนี่ยมีความภาคภูมิใจ เขาสามารถบอกครอบครัวเขาได้ เขาสุขภาพดี ครอบครัวเขารู้สึกมีความสุข มันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากค่ะ ที่ลูกค้ากลับออกไปแบบว่าขอบคุณนะโรสที่ได้กำลังใจที่ได้ขวัญและพลังงานใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ต่างหากล่ะคะ ที่ครูโรสอยากบอกผู้คนว่ามันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมาย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าจากลูกค้ายกแขนได้แค่เนี้ย ยกแขนได้สุดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราหมอ NuadThai จากลูกค้าก้มก็ก็เกิ่งเกิ่งเก้ๆกังๆทำให้ลูกค้าแบบยืดหยุ่นแล้วก็ flexible ทำได้มากกว่าเดิม ดังนั้นครูจะบอกว่ามันอยู่ที่มุมมองของเราและการโยงต่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่หน้าเดียวประโยชน์สามารถเกิดขึ้นได้มากมายดังนั้นครูมาสรุปนะคะถ้าคุณจะหาไอเดียเนี่ยหนึ่งหาได้จากเราเนี่ยไม่ต้องเราหยุดถามตัวเองเลยว่าเราจะขายอะไรเราจะนวดอะไรเราจะทำอะไรไม่ค่ะเราจะบอกว่าอะไรนะตอนเนี้ยเขากำลังเกิดปัญหาอยู่แล้วเราก็มองในแง่ลึกขึ้นเออมีนวดNuadThai เท่าไหร่มีสปาเท่าไหร่มี wellness เท่าไหร่แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ยังไง เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ในสิ่งที่เราอยากจะทำอย่างเช่นคนที่อยู่ใกล้คนที่อยู่ใกล้บ้านผู้สูงอายุเยอะๆก็จะทำเป็นนวดสวีดิชนวดอายุรเวดาแบบนี้ค่ะคือทำตามสิ่งที่ลูกค้าเหล่านั้นเขาเกิดปัญหาแล้วเราจะได้ลูกค้าที่เป็นจุดๆนั้นแล้วเขาจะพูดแทนเราแล้วเราก็ confirm โดยการไปดูในเทรนด์ว่าเอ๊ะตอนนี้นวดอายุรเวดาเป็นไงบ้างเอ๊ะตอนนี้นวดไทยสปอร์ตเป็นไงบ้างเอ๊ะหมอนวดเงินล้านเป็นไงบ้างไปดูในเทรนด์ของ Google ดูเสร็จเราก็ไปหาเพื่อนหาทีมหากลุ่มเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยมีเมื่อเราท้อหรือเมื่อเราช่วยเหลือกันมันจะทำให้เราอยู่ในกลุ่มที่ช่วยเหลือกันและที่สุดท้ายเรานำความรู้เนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่เรานำความรู้เนี่ยไปใช้ลองดูมันเกิดประโยชน์ไหมถ้านำไปใช้แล้วมันเกิดประโยชน์สรุปแล้วรีบทำเลยค่ะรีบทำเลยค่ะเพราะว่าลงมือทำทำยังไงคุณก็สำเร็จค่ะเพราะว่าถ้าเราคิดแล้วเราไม่ทำก็แค่นั้นดังนั้นมันอยู่ที่คุณค่ะแม้ว่าคุณจะเก่งหรือไม่เก่งการที่เราจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราฝึกได้ฝึกและทำบ่อยๆสิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้ครูโรสมีทุกวันนี้ดังนั้นลองลองเอาคำที่ครูบอกไปลองคิดดูแล้วเปรียบเทียบแล้วไปดูว่าในเขตของเราเราจะทำแบบไหนดีนะเราจะปรับกลยุทธ์แบบไหนดีนะครูหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆได้เป็นอย่างดีดังนั้นลูกค้าไม่ได้กลัวว่าสินค้านั้นราคาแพงแต่ลูกค้ากลัวว่าซื้อแล้วมันไม่คุ้มไงคะ ซื้อแล้วมันไม่คุ้มเขาถึงไม่กล้าเพราะฉะนั้นอย่าลืมศึกษาหาความรู้เพิ่มนะคะด้วยความรักและขอบคุณค่ะจากครูโรสแล้วใครมีเรื่องอะไรที่อยากจะปรึกษาด้วยความยินดีค่ะสวัสดีค่ะ